คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะ เขารู้แล้วว่าการที่เขาละเลยคุณ คือสิ่ง ที่ไม่น่ารักเลย มาดูเป็นยังไงบ้าง คุณเคยโฟกัสที่เขา มากๆเนาะนะคะ แต่เขา อาจจะไม่ได้โฟกัสที่คุณ เหมือนที่คุณโฟกัสที่เขา ตอนเนี้ยคุณก็เลยอาจจะหันเห ไปสนใจสิ่งอื่นแทนซะ แทนที่จะสนใจเขา แบบ ถ้าเขาไม่สนใจ ก็ไม่เป็นไร ฉันก็หันไปสนใจสิ่งอื่น สนใจตัวเองไปทำอย่างอื่นก็ได้นะคะ เขารู้แล้วว่า บางทีเขาอาจจะ คุ้นชิน กับการที่มีคุณคอย สนใจ และใส่ใจนะคะ ตอนนี้พอคุณ ไม่ได้สนใจเขา ไม่ได้โฟกัสที่เขา เขาอาจจะคิดถึงตอนนั้นน่ะที่คุณเคยให้ใจกับเขามากกว่านี้แล้วเหมือนแบบ อยากจะได้กลับคืนมานะคะ เขาอาจจะไปโฟกัสสิ่งอื่น งานเงินอาชีพ หรือบุคคลอื่น คุณอาจจะ เป็นอันดับท้ายๆของเขาก่อนหน้า แล้วคุณเองก็อาจจะเริ่มรู้สึกว่า เขาไม่สนใจฉันจริงฮะ นะคะแรกๆคุณก็อาจจะคิดว่าคุณคิดมาก แต่ไปๆมาๆคุณก็เริ่มรู้สึกถึงความไม่ปกติ ตอนนี้ใครบางคนคุณอาจจะ โฟกัสที่ตัวเองก็ได้ บางคนก็อาจจะเดินออกจากความสัมพันธ์ละ บางคนก็อาจจะยังไม่ได้เดินออกมาแต่แบบ ค่อยๆย้ายไปที่อื่นก่อน อาจจะรอวันที่ตัวเองเข้มแข็งพอก็ได้นะคะ เขารู้แล้วค่ะว่าการที่เขาไม่ได้สนใจที่คุณน่ะย่ามใจคิดว่ายังไงคุณก็ไม่ย้ายความสนใจจากเขาแน่ เขาคิดผิด และมันคือสิ่งไม่น่ารักเลย คุณอาจจะบอก ถึงสิ่งที่คุณรู้สึก คุณอาจจะพูดเยอะด้วยนะ หลายต่อหลายครั้ง แต่เหมือนเขาแบบ เข้าหูซ้าย ทะลุหูขวา ก็รู้แหละว่าคุณรู้สึก แต่เขาอาจจะไม่เคยปรับ ให้คุณเลย นะคะ ก็ยังคงไปสนใจสิ่งอื่น ก่อนคุณเสมอ จนคุณรู้สึกเหนื่อย ที่จะพูด พูดไปก็แบบไม่เข้าหู เหมือนเขาไม่สนใจความรู้สึกของคุณ ก็ไม่เป็นไรนะคะ คุณเองอาจจะ เริ่ม ค่อยๆหมดความรู้สึก หรือหมดใจกับเขา หรืออาจจะบางลงก็ได้นะคะ จากการที่คุณอาจจะโดนบ่อยๆ การไม่สนใจใส่ใจอะไรเงี้ยนะคะ บางคนคุณไม่ได้ร้องขอมากเลยนะ แต่เขาคิดว่าการที่คุณร้องขอเป็นสิ่งผิด คุณอาจจะแค่ สนใจฉันบ้าง ให้เวลาฉันบ้าง ใส่ใจฉันบ้าง ไม่เมิน แต่คุณเดินอาจจะโดนเมินเนาะสำหรับเรานะคะ เผลอๆคุณอาจจะโดน เขาว่าคุณด้วยซ้ำว่าคุณคิดมาก นู่นนี่นั่นอะไรก็ตามแต่ เหมือนเขาแบบ การบางคนน่ะ การที่คุณบอกความรู้สึกตัวเองอะ เผลอๆกลายเป็นคุณผิดด้วยซ้ำไป ผิดที่อะไร เรียกร้อง ทั้งที่จริงอะคุณมีสิทธิ์ที่จะยืนยันในสิ่งที่คุณรู้สึกและต้องการ ถ้าคุณเป็นคนที่ตั้งใจในการที่จะมีความรักทุกครั้ง นะคะ คุณอาจจะเคย รัก เสน่หา มีใจให้กับเขามากมาย แล้วก็เชื่อว่า ใจดีๆที่คุณมีให้อะจะทำให้เขาสนใจคุณบ้าง แต่ ก็ไม่เนาะ ตอนนี้คุณอาจจะดึง ใจของคุณ กลับมาไปที่อื่น เขาก็น่าจะเริ่มรู้นะคะ ว่าคุณอาจจะย้ายความรู้สึกของคุณไปที่อื่น นะคะ มันมีการที่เขาแบบแอบยังหวังว่าคุณจะกลับมารู้สึกดีๆกับเขาเหมือนเดิมด้วยนะ บางคนความสัมพันธ์อาจจะจบไปแล้ว ด้วยเนาะ บางคนก็ยังไม่จบนะคะ คนที่จบไปแล้วเหมือนเขาอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง บางคนตอนนี้ตอนที่คุณอาจจะเดินออกจากความสัมพันธ์ละ แล้วคุณก็กลับไปใช้ชีวิต บางทีคุณอาจจะดูสวยขึ้น สดใสขึ้น กลับมามีชีวิตชีวากว่าตอนที่อยู่กับเขาด้วยซ้ำไป ยิ่งตอนนี้คุณกลับมา ดูดีดูสดใสมีชีวิตชีวา มันทำให้เขาเริ่มคิดว่าที่เขาละเลย เขาไม่น่ารักกับคุณซะเลยเนาะ เขารู้สึกว่าคุณอาจจะ โบยบินจากเขาไปแล้ว นะคะ คงไม่มีทางที่เขาจะตามคุณกลับมาได้แล้ว บางคนอาจจะรู้สึกว่า คุณอาจจะ ย้ายใจย้ายความรู้สึกไปที่คนอื่น ด้วยซ้ำหรือบินไปไกลแล้วเกินกว่าที่เขาจะคว้าคุณมา คือก่อนนั้นเนี่ยก็อาจจะแบบ ไปไหนมาไหนทำอะไรไม่เคยบอกคุณเลย แล้วคุณอาจจะเหนื่อยที่จะตาม เขาละเลยไงแล้วคุณก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยงั้นก็ไม่เป็นไร ฉันก็บิน ออกไปใช้ชีวิตของฉันเองก็ได้ ในเมื่อเขาเป็นอิสระ ฉันก็ขอเลือกอิสระในการใช้ชีวิตของฉันเองบ้าง ก็แค่นั้น นั่นไงการเดินทางออกไปเหมือนกันเขาคิดว่าคุณอะ เดินทางออกไปจากเขาแล้ว พอคุณเริ่มขยับออกมา ขยับออกมาคุณไม่ได้อยู่ตรงนั้น เขาเริ่มรู้สึกว่าการที่เขาละเลยคุณนะจนคุณเลือกที่จะเดินออกมา เขาไม่น่ารักจริงๆบางคนถ้าตอนนี้ไกลกัน เหมือนเขาอยากจะเดินทางมาหาคุณด้วยนะ บางคนอยากจะเดินทางมาพบมาพูดมาคุยปรับความเข้าใจ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าคุณอยากจะให้โอกาสเขาไหม อยากจะกลับมาคุยกันดีๆแบบสบายๆอีกครั้งเนาะ เขาอาจจะเคยแบบ at ease ชิลๆสบายๆในความสัมพันธ์เขาสบายอะค่ะ เอาที่เขาสบายใจแต่คุณไม่ได้แบบรู้สึกปลอดภัยหรือสบายใจเลยอะไรเงี้ยเพราะเขาอาจจะเอาตัวเขาเองเป็นที่ตั้งเลยเขาหรือเธอ It isn't what it seems. Not all that glitters is gold. คุณอาจจะคิดว่าตอนนี้เขาคงไม่รู้สึกรู้สาอะไรแต่เขาบอกว่ามันไม่เป็นอย่างที่คิด สิ่งที่เห็นไม่ได้เป็นอย่างที่คิดคุณคิดหรือแม้กระทั่งเขาเคย ย้ายไปสนใจสิ่งอื่นที่อาจจะดูหวือหวาดึงดูดแล้วแบบเขาอาจจะเคยมีฟีลเบื่อคุณเนี่ย แล้วไปเจอแรงเย้ายวนใหม่ๆแต่แบบพอไปสัมผัสจริงๆไม่เป็นอย่างที่คิดคุณต่างหากที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยหรืออุ่น สบายใจของเขาอาจจะมีการเสียดายและอยากกลับมาแต่จะบอกนะ จะบอกเลยนะว่า ไอ้ประเภทที่แบบไปเพราะคนอื่นเพราะ ไม่เห็นคุณค่าฉันตามไปมองสิ่งเย้ายวนเนี่ย ประเภทนี้ไม่น่าเวลคัมเนาะกลับมาเนาะ ดูแม่หมอเบ้ปากดิ I have to stay with them because there is still karma here. Them ที่ว่าไม่รู้อะไร สังคมการทำงาน ครอบครัวหรือคน เขาบอกเขาจะไม่ต้องอยู่เพราะมีสิ่งที่ต้องทำ ไม่เป็นไรค่ะอยากอยู่ก็อยู่ไปคุณก็เลือก อยู่ในที่ที่คุณสบายใจได้ นะคะ You brought balance to my life. คุณน่ะนะคะ เป็นพลังงานดีๆมา อย่างเช่นว่าเขาเหนื่อยมาเขาร้อนมาค่ะ คุณก็เป็นสายน้ำเย็นชื่นใจ คอยใส่ใจดูแล take care เนาะ คุณ fulfill เขา เขารู้สึกเติมเต็ม แต่คุณไม่ได้รู้สึกเติมเต็ม <laughs> คุณเป็นคนที่ไป balance เขาแต่คุณเสียศูนย์ อย่าเสียศูนย์อีกนานเลย มันมีการที่อยากจะกลับมาปรับความเข้าใจเหมือนกันนะ มาปรับสมดุลในความสัมพันธ์อีกครั้งได้ไหม คนที่ทำให้คุณเสียศูนย์นะอ่ะ I'm like an idiot that I can't keep my true love. เขารู้สึกว่าเหมือนเป็นคนไม่ฉลาด ไร้สติปัญญาขั้นสุด ที่ไม่สามารถรักษาคุณรักษารักนี้ไว้ได้ ตอนอยู่ไม่เห็นค่า พอไปแล้วฉลาด get I keep writing you so many messages and then I delete. อยากจะคุยกับคุณเยอะมากนะ พิมพ์แล้วลบ พิมพ์แล้วลบ แต่ไม่มีน้ำหน้าส่งมาหรอก Really miss your voice. คิดถึงเสียงคุณมาก คุณอาจจะเป็นเสียงเป็นกำลังใจ สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้นะมีแบบข้อความดีๆให้เขาตลอดนะคะ เออ นะคะ อาจจะคิดถึงนะคะ ก็ประมาณนี้ ไม่รู้เรื่องของใครเนาะนะคะ ถ้าไม่ใช่ก็ฟังไว้เป็นความบันเทิงก็ได้นะคะ